สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมเจ้า Suzuki GSX R 1000 L7 รถคันนี้จดทะเบียนปี 2018 นะครับ เป็นสีเดิมทั้งคัน รถคันนี้ต้องบอกว่าคุ้นๆใช่ไหมฮะ เพราะว่าพี่ตีเพิ่งขายไป แต่ว่าเว่าเจ้าของเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าจำเป็นต้องใช้เงินต้องขายคืนมา แต่เรารับซื้อครับ เพราะว่ารถเราสวยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาชมมาอีกรอบว่ารถคันนี้จะสวยแค่ไหน แต่งอะไรบ้าง เลขไมล์เท่าไหร่มาชมกันเลยครับ อ่ะมา โอเค รถคันนี้ครับ เลขไมล์วิ่งมา 18,793 กิโลเมตรแท้นะครับ กุญแจเนี่ยให้มาครบ 2 ดอก นี่ 3 ดอกเลยนะ 3 ดอกเลย แผงคอบนเดิมสวยครับ หัวโช้คสวยครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีรอยขันรอย service เลย คันนี้ได้ชุดกระสบัดแต่งจาก GPR นะครับ พร้อมมาขายึดตรงรุ่นนะครับประกับไฟฟ้าเดิมครับ ตัวหนังสือไม่มีเรือนราง ปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มปลายแฮนด์แต่งจากไรเทคนะ แล้วก็นี่ครับ มือคลัตช์แต่งจากไรเทคเป็นคาร์บอนแท้นะครับ เป็นของแท้ เป็นงานแท้นะครับ ปั๊มเบรกบนครับ Brembo อิตาลีนะครับพร้อมกระปุกมันเบรกแต่งเช่นเดียวกันนะครับประกับคันเร่งครับตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะครับคันนี้ได้การ์ดแฮนด์แต่งจากไลเทคเช่นเดียวกันนะฮะโอ้ของแต่งเยอะ ชุดครอบถังเดิมนะครับ สีถังเดิมนะครับสีสติ๊กเกอร์ฝาถังแต่งเป็นคาร์บอนแท้รวมถึงนะครับกันถังคาร์บอนแท้เช่นเดียวกันนะฮะเบาะนั่งเดิมสวยครับถึงเบาะซ้อนไม่มีขาดไม่มีรูนะครับแล้วชุด fairing ด้านท้ายสติ๊กเกอร์เดิมนะครับสวยฮะ นี่ครับมีแค่รอยขนแมวแค่นั้นเองครับสภาพโดยรวมถือว่าสวยมากคันนี้ ชิวหน้าแต่งครับนี่ครับมาจิคอลนะครับเป็นคาร์บอนแท้เช่นเดียวกันอุกระจกแต่งนะครับจากบล็อกนะครับเป็นคาร์บอนแท้เช่นเดียวกันนะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยครับก็มีรอยหินบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานนะฮะสีเดิมแน่นอนคันนี้ กระบอกโช้คด้านหน้าครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้าและด้านข้างเลยนะครับซับแท้งเดิมสวยนะครับบังโคลนหน้าเดิมไม่มีแตกร้าวนะฮะล้อหน้าหลังคันนี้ครับพ่นสีทองมานะครับต้องบอกว่าไม่มีดุ้งแน่นอนครับสภาพสวยจานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าครับนี่ฮะโอ้โหไม่มีรอยเลยนะครับสวยๆครับคันนี้ครับมาพร้อมกับการหม้อน้ำแต่งจาก Evotech นะครับนี่ฮะชุด fairing นะครับชุดอกล่างนะครับแนบสนิทชิดทุกจุด fairing ด้านขวาครับสติ๊กเกอร์เดิมครบทุกชิ้นนะฮะนี่สวยงามครับสีเดิมทั้งคันแน่นอนกันล้มแต่งนะฮะคันนี้ นะครับไม่พอครับได้นี่ครับครอบเฟรมแต่งเป็นคาร์บอนแท้นะครับเราถึงครอบแข้งเครื่องฝั่งขวาก็เป็นคาร์บอนแท้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าแห้งใสนะครับไม่มีหยดเยิ้มแน่นอนนะครับแล้วก็ชุดอกล่างเนี่ยก็เป็นคาร์บอนแท้เช่นเดียวกันโอ้โหงานคาร์บอนเกือบทั้งคันนะคันนี้นะ พักเท้าแต่งนะครับนี่จาก เคมิโมโต้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะฮะ จาก Arrow นะครับผมมาเดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กันดีกว่า นี่อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งนะฮะนี่ อัตราเร่งเป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับไม่มีสะดุดเลย สวิงอาร์มฝั่งขวาครับนี่ครับได้ครอบสวิงอาร์มแต่งเป็นคาร์บอนแท้เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็จานเบรกด้านหลังครับก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับนี่ล้อหลังสวยงามครับสีทองเข้ากับตัวรถนะครับตัดกับสีตัวรถสีฟ้าโอ้โห นะนี่ครับ ไฟท้ายแต่งเอาไว้ครับไฟเลี้ยวด้านท้ายแต่งนะครับนี่แล้วก็ไฟท้ายเดิมนะครับบั้นท้ายเดิมสวยไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะฮะมาส่วนของฝั่งซ้ายกันบ้าง โซ่สเตอร์เดิมๆครับคันนี้ครับนี่ครับครอบสวิงอาร์มแต่งเช่นเดียวกันครับในส่วนของฝั่งซ้าย บังโซ่เป็นคาร์บอนแท้นะฮะแล้วก็นี่ครับพักเท้าแต่งมาพร้อมกับเกียร์ quick shifter นะฮะโอ้โหของแต่งจัดเต็ม ท่อน้ำก็เป็นไทเทเนียมนะครับเห็นไหมฮะนี่จาก ซาเวียนะฮะแล้วก็ครอบแข้งแต่งคาร์บอนแท้ครับ มาดูในส่วนของ fairing ฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับสติ๊กเกอร์เดิมครบนะครับไม่มีหลุดลุ่ยหรือว่าฉีกขาดนะฮะ นี่ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับนะฮะในส่วนของตัวหม้อน้ำนะครับนี่ครับมาพร้อมกับ กาบหม้อน้ำแต่งครับจาก Evotech เช่นเดียวกันแนบสนิทชิดทุกจุดสำหรับ fairing นะนี่ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับแทบไม่มีรอยหินเลยนะครับจานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับ นะฮะ แล้วที่สำคัญครับสัมผัสด้านขวานะครับต้องบอกงี้เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Suzuki GSX-R1000 L7 คันนี้บอกเลยว่า สภาพสวยใสของแต่งทั้งคันโคตรคุ้มใครหาอยู่ราคานี้ไม่ถึง 500,000 บาทนะครับแล้วเจอกันที่ร้าน Thundersuperbike พระราม 5 ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ